สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะฮะสำหรับเช้านี้ครับนะผมขอมาอัปเดตให้รอบนะฮะพี่ๆนะครับที่รักและเคารพนะฮะขอเข้ามาทุกหลายหลายท่านเลยนะครับนะขอให้อัปเดตรายการที่เหลือของรวยพันล้านกันหน่อยครับนะรวยพันล้านก็เหลือเพียงเท่านี้แล้วนะตอนนี้ผมพยายามหาลุ้นมานะฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะอยากหามาสักยี่สิบองค์สามสิบองค์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะฮะมาให้พี่ๆได้ลุ้นโชคกันอีกฮะ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะฮะหากชอบรายการไหนพี่นะรายการนี้เป็น อี พี นี้เป็น อี พี อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วนะฮะนะชอบถูกใจกันไหนสามารถปิดกันเข้ามาได้เลยพี่นะฮะ รายการนี้ฮะรายการที่หนึ่งครับ นี่ฮะ เป็นพิมพ์เดียวกับอ่าเหนือดวงเลยพี่นะครับหน้าเดียวน่าน่าน่าจะเหมือนหน้าเดียวกับเหนือดวงเลยนะ นะฮะ รายการนี้พี่สีขาวฮะโอ้โหเลขโค้ดนัมเบอร์พี่สองแปดนะฮะ เลขโค้ดเบอร์สองแปดพี่ลงยาขาวมุกเนี่ยเลขโค้ดเบอร์สองแปดหน้าสวยๆคมๆอันนี้พี่ หน้าสวยๆผิวคมๆอันนี้ผิวออกลุกๆนี่เลยครับนะเนื้อมหาจำนวนมวลสารนะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นี่ นี่ฮะสวยนะรายการนี้ผมขอแบบเปิดแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองฮะเปิดแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองครับรายการที่หนึ่งครับ ต่อมารายการที่สองครับนี่รายการนี้เป็นเนื้ออาบาก้านะครับสอดไส้เนื้อนวะครับพี่นี่ฮะเหมือนหน้ากากนวะพี่แต่ไม่ใช่นะรายการนี้สอดไส้ครับเหมือนเหรียญเหรียญสิบเรานะครับพี่ นะฮะเนี่ย นี่ฮะโอ้โห นะครับเป็นงานสอดไส้พี่เลขโค้ดเบอร์สองเก้าชัดเจนฮะเป็นงานสอดไส้พี่เหรียญทำได้ยากอย่างนี้พี่นะฮะ นี่ฮะเหรียญสอดไส้ครับงานเหรียญหายากครับรายการนี้นะฮะผมขอแบ่งปันพี่น้องนะฮะ ที่นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สองครับนะฮะ ต่อมารายการที่สามครับนี่รายการที่สามเป็นเนื้อกระไหลเงินนะฮะต่อโคดหัวช้างครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์ร้อยสี่นะครับเลขโค้ดเบอร์ร้อยสี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะฮะต่อโคดหัวเสือ นี่ฮะต่อโคดหัวเสือพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสามนะครับผมขออนุญาตจัดโปรคู่นี้ได้ไหมพี่นะครับหัวเสือหัวช้างกระไหลเงินกับกระไหลทองลงยาจีวรทั้งคู่รายการนี้ปกติองค์ละสามร้อยบาทถูกไหมพี่นะผมขอถ้าคนที่พี่พี่ที่รับคู่กันนะผมขอห้าร้อยบาทพอ นะครับห้าร้อยบาทพอสโปรคู่นี้ฮะ ต่อมาครับรายการที่ห้าครับนี่ รายการที่ห้าเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับเงินนาคเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าตัวเดียวหลักเดียวนะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าตัวเดียวหลักเดียวพี่รายการนี้เนื้อ สองเค นะฮะขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทครับเนื้อ สองเค นะครับเงินนาค ต่อไปเป็นเนื้อ สอง เค อีกหนึ่งรายการครับ รายการนี้เป็นแบ็คนาคนะครับ รายการนี้เป็นแบ็คนาคครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่นะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่นะฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขห้านะครับ ไหนๆก็ไหนแล้วพี่ รายการที่ห้าที่หกขอจัดโปรแล้วกัน จากองค์ละสี่ร้อยนะครับ ทั้งหมดนะฮะจะแปดร้อยถูกไหมพี่ แต่วันนี้ผมขอจัดโปรให้พี่น้องนะฮะที่จะบูชารุ่นนี้ผมขอที่จากแปดร้อยผมขอที่หกร้อยบาทครับสำหรับคนที่จะเอาคู่เท่านั้นนะ สำหรับคนที่เอาคู่เท่านั้นนะครับนะจัดให้พี่นะรายการที่ห้าที่หกนะฮะจัดโปรให้ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อหล่อครับนะ ใช่ไหมพี่เนื้อตะปูสังขะวานอนพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้าครับ นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้าครับเนื้อตะปูสังขะวานอนพี่คลาสสิกอย่างนี้เลย นะครับนะเหรียญคลาสสิกอย่างนี้นะฮะ สวยๆเลยครับนะตอกโค้ดด้วยฮะนี่ฮะ เหรียญสวยๆครับไม่ต้องห่วงครับพี่รุ่นนี้นะรุ่นรวยพันล้านนะครับเป็นที่นิยมนะอีกหนึ่งรุ่นพี่นะฮะรายการที่เจ็ดในรายการนี้น้องขอไปปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อตะปูสังขะวานอนครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีรวมพุทธคุณหน้ากากเพชรนะฮะนี่ จัดสร้างเพียงห้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับเลขค้นเบอร์สี่สิบฮะ เลขค้นเบอร์สี่สิบครับพี่จ๋านี่ฮะรายการนี้สวยพี่หน้ากากเพชรเสมือนจริงรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะฮะขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับนะต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเลขค้นเบอร์สามหกรวมกันที่เก้า เลขค้นเบอร์สามหกรวมกันที่เก้าพี่รายการนี้เป็นเนื้อเพชรนะครับผมขอมันที่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนนะฮะต่อโค้ดนัชชาลิติครับรายการนี้จะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับนี่ฮะ ปกตินะฮะจะสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะครับนะจะสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบองค์นะครับส่วนถ้าเป็นหน้ากากเพชรนะฮะจะเลขจะลงท้ายเฉพาะหนึ่งหกแปดนะฮะแต่เราได้เบอร์หนึ่งอ่าฮะ หนึ่งหกแปดลงท้ายเท่านั้นนะฮะก็จะเหลือเพียงไม่กี่องค์นะฮะจะเหลือประมาณสิบองค์หรือหรือหกเจ็ดองค์เนี่ยพี่นะต้องไปลองคิดดูนะฮะสำหรับรายการนี้พี่เนื้อทองแดงมันปูนนะฮะหน้ากากเพ้นเซอร์ไพรส์นะครับจะไม่ได้เพ้นทุกองค์นะฮะนี่ รายการนี้ครับเปิดแบ่งแบ่งปันพี่น้องนะฮะที่สี่ร้อยบาทเช่นกันพี่รายการเพ้นนะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากเพ้นลงยาแดงแรงฤทธิ์เลขค้นเบอร์ห้าแปดครับรายการนี้เลขค้นเบอร์ห้าแปดแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับแบ่งปันที่น้องที่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการเพ้นรายการที่สิบเอ็ดนะฮะต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเป็นรายการเพ้นเสมือนจริงหน้าหลังพร้อมเลี่ยมกรอบยิงเลเซอร์พญานาคด้านหลังสวยๆเลขค้นเบอร์เก้าหกนะครับรายการนี้พร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบนะเพ้นทั้งหน้าทั้งหลังยิงเลเซอร์ลายพญานาคอีกต่างหากรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่นะฮะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นพี่นะฮะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นพี่รายการนี้รายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการนี้เพนเสมือนจริงหน้าหลังเหมือนเดิมพี่ยิงพญานาคอีกนะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์รายการนี้ก็สวยเหมือนกันครับรายการนี้ก็สวยไม่แพ้เหมือนกันครับรายการนี้ขอเปิดเป็นบัญชีน้องที่เจ็ดร้อยบาทพี่รายการที่สิบสามครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ นะฮะรายการนี้นะฮะรายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อตัดชิดเลี่ยมกรอบครับเป็นเนื้อแบ็คทองนาคครับนะเป็นเนื้อแบ็คทองนาคหรือเรียกว่า สาม เค ฮะนี่ สาม เค เลขค้นเบอร์สองสามพี่เลขค้นเบอร์สองสามพี่รายการนี้เอาไปเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายครับรายการที่สิบสี่ครับ เอาเอาสี่ร้อยกันพี่จัดโปรให้สี่ร้อยแล้วกัน ต่อมาการที่สิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองเออชุบเงินคุยพื้นลงยาชมพูหน้ากากชุบน้ำ ทองคำนะนี่ นะฮะหน้ากากชุบทองคำนี่ นี่ฮะ เซอร์ไพรส์ฝังพลอยนพเก้านะฮะนี่รายการที่จะลงท้ายด้วยนะครับเซอร์ไพรส์ฝังทองนพเก้าเราได้เซอร์ไพรส์นะนี่ฮะลงท้ายด้วยเก้านี่ฮะรายการเราเราได้เซอร์ไพรส์นะครับนะฝังพลอยนพเก้าลงยาชมพูรายการนี้เปิดเป็นปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทเอ้ยหกร้อยบาทพอพี่นะฮะขอที่หกร้อยบาทพอพี่นะรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกครับ นี่ฮะเราได้เซอร์ไพรส์หน้ากากเงินไงพี่เลขลงท้ายหนึ่งหกแปดนี่นี่ฮะลงลงด้วยหนึ่งนะเลขลงท้ายที่หนึ่งเลขลงท้ายด้วยหกเลขลงท้ายด้วยแปดจะได้หน้ากากเงินแท้แบบนี้นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อลงยาธงชาติหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรพี่ขอแบ่งปันพี่น้องพี่แค่สี่ร้อย บาทครับนี่ รายการที่สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อกระดูกช้างและแกะสลักเสมือนจริงนี่รายการพี่จัดสร้างเพียงแค่หนึ่งร้อยองค์ครับนี่ เลขคนเบอร์หนึ่งสามพี่รายการนี้เอาไปครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่สิบแปด รายการที่แปดเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะฮะลงยาไล่สีพี่เลขคนเบอร์สี่แปดลงยาไล่สีเลขคนเบอร์สี่แปดรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่น้องนะครับนี่มีรอยอะไรเนี่ยเฮ้ย มีรอยเหมือนถลอกนะเหมือนไม่ใช่เนื้อถลอกนะเหมือนซาตินถลอกเอารายการนี้ไปผมขอแบ่งพี่น้องที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ขาดทุนไปนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ มีรอยถลอกนะฮะ นี่ฮะต่อมาองค์นี้พี่นะสวยๆเลยลงยาแดงเนื้ออัลปาก้าซาตินพี่เลขคนเบอร์สามเจ็ดเลขคนเบอร์สามเจ็ดด้านหลังสวยๆหน้าสวยๆลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นี่ฮะลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะยังสวยเลยครับนะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าครับนะแบ่งไปพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณพี่ลงยาเหลืองลงยาจีวรพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดรวมกันที่แปดโอ้โหอย่างสวยครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการยี่สิบเอ็ดครับเป็นลงยาน้ำเงินนะฮะเนื้อชุบทองหรือเนื้ออาบทองครับเลขคนเบอร์สองสองเลขสวยรายการนี้เนื้ออาบทองเลขสองเลขสองสองเลขสวยพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับถูกใจปิดกันครับมาได้ครับ ต่อมาการยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาจีวรนะฮะลงยาน้ำเงินพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสองเลขสองหลักต้นๆนะฮะรายการนี้ขอแบ่งไปน้องที่สามร้อย บาทครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อสตะลงยาขาวฝังพลอยด้านหน้าครับนะเลขคนเบอร์สองเจ็ดรวมกันได้เก้าครับนี่รายการนี้ขอสามร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่ ยี่สิบสามนี่ฮะต่อมาการยี่สิบสี่ครับ รายการยี่สิบสี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟตอกโค้ดหัวเสือลงยาจีวรเลขคนเบอร์ร้อยเจ็ดนะครับขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่ รายการยี่สิบห้าครับรายการนี้ตอกโค้ดเก้ารอบพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามศูนย์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามศูนย์พี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ ยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกเป็นรายการนี้เป็นเหรียญแจกฐานหรือแจกในพิธีครับนี่ฮะนะตอกโค้ดคมๆนะฮะเหรียญแจกฐานแจกในพิธีพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เก้านะตอกเนื้อทองแดงครับตอกโค้ดวัดเนี่ยฮะรายการนี้ขอแบ่งไปพี่น้องเพียงสองร้อยบาทนะครับมีมาหนึ่งองค์เท่านั้นนะฮะมีมาหนึ่งองค์เท่านั้นพี่นะผิวลุ่งๆสวยๆออกตัวส้มออกแดงๆนี่ฮะรายการนี้ผมขอเพียงแค่สองร้อยบาทจัดส่งฟรีให้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับเราก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับทั้งหมดนะฮะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก รายการกันเลยทีเดียวนะฮะหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านพี่น้องนะฮะสำหรับนี้ผมมาอัปเดตให้พี่นะฮะสำหรับ อี พี เช้าแล้วพรุ่งนี้พบกันลุยกันต่อครับสำหรับลังที่สองนะฮะตอนที่สามครับแล้วถ้าใครจะได้รับลุ้นนะลุ้นเหลือเพียงนี้แหละนะฮะ ลุ้นเหลือเพียงไม่ถึงสิบห้าลุ้นแล้วนี่ฮะจำหมดแล้วไหมนะเหลือสิบ สิบเอ็ดลุ้นแล้วนะหมดแล้วหมดเลยพี่นะครับนะก็ต่อไปก็จะมีลังเปิดให้เหมือนกันนะครับนะหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ดีไลน์ครั้งพี่วันนี้ฝากขอบคุณพี่พี่น้องอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับขอให้เฮงรวยกันทุกท่านครับ